MG เดือดจัดประกาศรับประกันแบตตลอดอายุการใช้งาน เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยในขณะนี้ บ่งบอกถึงอะไรบ้าง วันนี้จะมาสรุปให้ฟังกันครับ 9 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา MG ได้ประกาศเพิ่มการรับประกันแบตเตอรี่ ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน ตลอดจนชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนในตลอดอายุการใช้งาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้รถยนต์ไฟฟ้า โดยนำร่อง 4 รุ่นก็คือ New MG4 Electric New mg maxus 9 New mg maxus 7 และ New mg cyberster ครอบคลุมไปถึงลูกค้าเก่า ซึ่งจากหลายแหล่งที่เป็นกูรูด้านรถยนต์ มองว่าสิ่งนี้จะสร้างผลกระทบ 6 ประการสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ข้อแรก นี่จะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในไทยและในอนาคต โดยมันจะเป็นแม่แบบให้ค่ายยานยนต์อื่นๆในไทย จากการเปรียบเทียบและตั้งคำถามของลูกค้า ไปยังแบรนด์ไฟฟ้าอื่นๆ ว่าพวกเขาควรจะได้รับการรับประกันแบตตลอดอายุการใช้งานเช่นเดียวกันหรือไม่ ข้อถัดมา นี่เป็นการตอกย้ำถึงอะไหล่และบริการหลังการขาย ที่ทาง MG ต้องการผลักดันและลบภาพจำที่ไม่ดีต่อแบรนด์ MG ในลูกค้าหลายๆ กลุ่ม ลบภาพจำการใช้คำว่าขวัญใจรถยก และแสดงออกถึงความรับผิดชอบที่แบรนด์มีต่อลูกค้ามากขึ้น ข้อที่ 3 นี่คือการประกันราคาขายต่อให้กับตัวรถ เพราะการรับประกันตลอดอายุการใช้งานไม่ได้สิ้นสุดที่เจ้าของคนแรกเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปถึงการเปลี่ยนผ่านเจ้าของรถ หรือเป็นรถมือสองก็ตาม ข้อที่ 4 การตอบข้อกังวลเรื่องประกันรถยนต์ไฟฟ้า จากกรณีของแบรนด์คู่แข่งที่มีอะไหล่แบตเตอรี่ราคาแพง และราคาไม่แน่นอนทำให้เบี้ยประกันจ่ายสูงขึ้นสำหรับผู้ซื้อยานยนต์ไฟฟ้า และมีข้อจำกัดรวมถึงเงื่อนไขมากมายในการเคลมประกัน เช่นห้ามจงใจขับลุยน้ำท่วม สิ่งนี้เองจะทำให้ MG ได้เปรียบในด้านของประกัน และดึงราคาประกันรถยนต์ไฟฟ้าให้ถูกลง ข้อที่ 5 เป็นการสร้างโอกาสซื้อซ้ำให้ MG มากขึ้น แน่นอนว่า MG เองจะได้ประโยชน์จากการนำเสนอผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มขึ้นเช่นกัน เพราะเงื่อนไขการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนี้ ลูกค้าต้องนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ MG กำหนด และห้ามนำรถเข้าซ่อมที่อื่น ยกเว้นศูนย์ของ MG เท่านั้น และข้อที่ 6 MG ต้องการบอกว่า ฉันจะทำรถที่มีคุณภาพ หรือบอกเป็นนัยๆว่ารถของฉันมีคุณภาพมากพอ จนกล้าจะรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ซึ่ง 6 ประการเหล่านี้เป็นผลกระทบหลักที่เกิดขึ้นจากการรับประกันแบตชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน ทั้งนี้มันก็มีเงื่อนไขอื่นๆอีก ที่ทำให้การรับประกันนี้สิ้นสุดลงได้ ซึ่งผมอยากจะแจ้งให้ทราบเพื่อให้เข้าใจกันชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมไปซะทั้งหมดนะ แน่นอนว่าเงื่อนไขมันก็ไม่ใช่น้อยๆที่จะทำให้ประกันตัวนี้ขาด ข้อแรก การนำรถไปใช้ในเชิงพาณิชย์ รถเช่า จะทำให้การรับประกันนี้สิ้นสุดลง เช่นเดียวกับข้อที่ 2 ครับ การตกแต่ง การแต่งเติม หรือทำให้รถผิดเพี้ยนไปจากเดิม ซึ่งไม่ได้มาจากศูนย์ของ MG หรือก็คือการไปแต่งตามอู่นอก ประกันส่วนนี้ก็ขาดไป ข้อ 3 การถอดแยกชิ้นส่วน จะทำให้การรับประกันนี้สิ้นสุดลง ข้อ 4 ภัยพิบัติ เช่นแผ่นดินไหว ไฟไหม้ น้ำท่วม โจรกรรม สงคราม การจลาจล จนถึงอุบัติเหตุจราจร สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้การรับประกันตรงนี้หายไปเช่นกัน 5. การกลายเป็นซากรถ หรือก็คือเสียหายโดยสิ้นเชิง 6. การใช้งานนอกเหนือคู่มือใช้รถ 7. การไม่นำรถมาเช็คตามระยะที่สัญญากำหนด และข้อ 8 ครับ การกระทำอื่นๆ ที่ไม่สมเหตุสมผล เป็นเหตุให้สิทธิ์ของการรับประกันนี้สิ้นสุดลง แต่ก็นับเป็นก้าวที่ดีในการปฏิรูปยานยนต์ไฟฟ้าว่าซื้อรถมาควรใช้งานได้ตามที่ลูกค้าคาดหวัง ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้น และเราในฐานะผู้บริโภคก็ควรได้รับสิทธินั้นไม่ใช่แค่ใน MG แต่เป็นในทุกๆแบรนด์ของยานยนต์ไฟฟ้า การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ MG ถือว่าเป็น role model ที่ดีมากๆ แล้วเพื่อนๆ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ CAR MANIA THAILAND ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ